hypertaste หรือเรียกว่าหุ่นยนต์ลิ้น เป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีของเหลวได้ เกิดขึ้นจากการพัฒนาด้าน เอ ไอ และ Machine Learning ที่เลียนแบบประสาทสัมผัสของมนุษย์ ตัวอย่างเช่นความสามารถในการมองเห็นและการได้ยิน เพื่อจดจำภาพและตีความคำพูด สำหรับตรวจจับสารเคมี แนวคิดดังกล่าวเกิดขึ้นจากการใช้เซ็นเซอร์หลายตัวมารวมกัน และทำงานเหมือนกับปุ่มรับรสบนลิ้นของมนุษย์ โดยใช้อัลกอริทึมของ Machine Learning เพื่อตีความผลลัพธ์จากเซ็นเซอร์ โดยทีมงานใช้แผงวงจรที่มีฮาร์ดแวร์เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์และเซ็นเซอร์โพลิเมอร์ที่เป็นสื่อกระแสไฟฟ้า สิบหก ชุด โดยเซ็นเซอร์ดังกล่าวจะเปลี่ยนกระแสแรงดันไฟฟ้าเมื่อจุ่มลงในสารละลาย การจุ่มชิ้นส่วนเซ็นเซอร์ลงในของเหลวจะสร้างชุดสัญญาณแรงดันไฟฟ้าหรือรูปแบบทางเคมีที่มีลักษณะเฉพาะสำหรับของเหลวแต่ละชนิด สัญญาณแรงดันไฟฟ้าเหล่านี้จะถูกส่งไปยังสมาร์ทโฟนที่จะส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ โดยระบบ Machine Learning จะใช้ข้อมูลที่ได้รับมาเพื่อกำหนดอัลกอริทึม และเปรียบเทียบรูปแบบทางเคมีเหล่านั้นกับฐานข้อมูลของเหลวที่รู้จัก จากนั้นอัลกอริทึมจะรายงานผลลัพธ์กลับไปที่แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนภายใน หนึ่ง หรือ สอง นาที แม้จะใช้งานได้ง่ายแต่ hypertaste ก็ไม่ได้ทำขึ้นมาอย่างง่ายๆ มันถูกสร้างขึ้นโดยการนำความเชี่ยวชาญทั้งด้านเทคโนโลยีเคมีไฟฟ้าและวิทยาศาสตร์วัสดุรวมกัน hypertaste ถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า แต่สามารถใช้ได้กับของเหลวบางชนิดเท่านั้น โดยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้มันสามารถวิเคราะห์ของเหลวที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ โดยทีมงานของ ไอ บี เอ็ม ได้ทดสอบความสามารถของ hypertaste ในการแยกแยะน้ำแร่บรรจุขวดประเภทต่างๆ และระบุน้ำผลไม้ประเภทผลไม้และไวน์ตามยี่ห้อแต่ละแหล่งกำเนิด ประเมินความเข้มข้นของกาแฟ และตรวจจับแอลกอฮอล์ปลอม ซึ่งการวิจัยเกี่ยวกับ hypertaste นี้อยู่ในส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มการพัฒนาวัสดุของ ไอ บี เอ็ม โดย hypertaste หุ่นยนต์ลิ้น เซ็นเซอร์แยกแยะรับรู้รสชาติได้ จะเป็นประโยชน์สำหรับห้องปฏิบัติการในอนาคต หากคอมพิวเตอร์สามารถช่วยในการตรวจวัดได้ คุณก็จะสามารถค้นหาวิธีการสังเคราะห์สารประกอบโดยอัตโนมัติ และสั่งผลิตสารประกอบเหล่านั้นได้ทันทีด้วยหุ่นยนต์ หรืออาจสร้างวัสดุประเภทใหม่ที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่า และยั่งยืนกว่าได้นั่นเอง